สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่กำลังรับชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมนครพนมครับผม มื้อนี้นะครับบ่าวเปรมก็เก็บกระเป๋าแล้วพี่น้อง เก็บกระเป๋า หนีเมียครับ <laughs> เก็บกระเป๋าเตรียมไปสมทบ พี่ต่อเนาะ พี่ต่อ อาร์ม วุฒินะครับ เพิ่นหลังจากเพิ่นไปส่งบ่าวอ้วนอยู่ปากซ่อง แล้วก็สิได้ แล้วก็เอาเครื่องไปแจกนำนะครับ เอาของเอาเสื้อผ้าไปแจก แต่ว่าหากสิได้มาแจกทางสะหวันนะเขตนะครับ บ่าวเปรมก็สิได้ ไปรับเพิ่นนะครับ อยู่สะหวันนะเขต อยู่ บขส. สะหวันนะเขตนะครับ ก็ ไปนั่งรถสายทางไปนะครับ ไป ลงอยู่มุกดาหารแล้วก็ ข้ามสะพานไป ลงอยู่ไปรอเพิ่นนะครับ อยู่ บขสนะครับ บขส อยู่บ่อนจอดรถนั่นแหละเนาะ อยู่ทาง สะหวันนะเขตนะครับ ไปรอเพิ่นอยู่ฝั่งนั้น อันนี้นะครับ ใช้งานเทื่อที่สองนะครับ ไปหาอ้ายทราย จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามการเดินทางของ บ่าวเปรมนำแหน่เด้อนะครับ ไป ติดตามเบิ่งว่าเฮาสิไป แจกบ่อนใดแน่นะครับ แล้วก็ไป อยู่พุ้นจักมื้อนะครับ เตรียมมาสูตรเลยได้ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงกว่าๆนะครับ บ่าวเปรมก็ จัดเตรียมสิ่งของที่สิ ได้ใช้งานนะครับ ในระหว่างการเดินทางเนาะ สิ่งของที่จำเป็น <coughs> โอ้ย ตอนเช้านะครับ อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนแปลง เบิ่งซะก่อนว่าสิลืมหยังครับ อย่าลืมหั้นลืมนี่อยู่ได้ครับพี่น้อง เวลาเฮา ไปเนาะ ที่สำคัญบ่ได้ก็นี่แหละ สายชาร์จ สายชาร์จกับอุปกรณ์ชาร์จเฮา ตอนเช้าอากาศเปลี่ยน ภูมิแพ้ขึ้นครับ ตืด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  สโมท็อป ชุดนอน จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากพี่น้อง คอยติดตามนะครับ เส้นทางการเดินทาง ของบ่าวเปรมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่ต่อ บ่าวบุญ บ่าวอาม บ่าวอ้วนนะครับ บ่าวเปรมก็บ่ได้กลับไปส่งบ่าวอ้วนนำเพิ่นเนาะมื้อวาน เพราะว่าบ้านก็ค่อนข้างที่สิอยู่ไกลกันกับบ้านพี่ต่อนะครับ บ่าวเปรมก็อยู่นครพนมนะครับ อยู่อำเภอธาตุพนม นี่ เตรียมเอาของก่อนครับ ของที่จำเป็นที่ขาดบ่ได้ ในทุกๆการเดินทางนะครับ ของบ่าวเปรมก็ต้องมียาแก้แพ้นะครับ บางเทื่อเป็นภูมิแพ้อากาศเนาะ จามแน่ แล้วก็แก้ปวดหัวไมเกรนนะครับ <laughs> ติดไว้นะครับ บางเทื่ออากาศแดดร้อนแฮง บ่าวเปรมเป็นไมเกรน ก็สิปวดหัวนะครับ เอาเงินก่อนพี่น้อง เฮ้ย ลิงมาแล้วครับ ลิงมาแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นเงินไปใช้นะครับ เงินเฮาเหลือมาแต่รอบก่อนนะครับ ก็สิมีใบ 5,000 ใบ 50,000 ใบ 20,000 50,000 นี่ก็สิประมาณ 100 นะครับ เสียงลิงน้อยนะครับ อันนี้นะครับ อย่า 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 แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ยาดมนะครับ
เข้ากล้องละ
เติมเมารถนะครับ
แต่สิบ่เข้ากล้องวะ
เอ๊ะ โย เสียงดังแท้วะ
มา มา มา
บ่าวเปรมก็สิได้ไปขึ้นรถอยู่บ้านต้องนะครับ อยู่บ้านต้อง แล้วก็ไปลงอยู่สะพานเลย ทางเข้าสะพานนะครับ เราก็สิได้ย่างเข้าไปนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะ แล้วก็ไปรอรถอยู่หั้นนะครับ ไปข้ามอยู่หั้น แต่ก็ยังบ่รู้ว่ารถสิมาจักโมงนะครับ แต่ว่าก็สิได้ไปถ่าซะก่อน นี่ก็6 นาทีอะคุยกันอีกจักหน่อยนะครับ กะไปพุ่นกะในที่วางแผนกันไว้กะน่าจะได้นอนอยู่ประมาณ1
ครับ
คืนนะครับ ที่ คุยกับ พี่ต่อไว้นะครับ แต่ก็ยัง บ่แน่นอนว่าแนวใดแน่นะ <laughs> แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องนะครับคอยติดตามรับชมเอ้ย ใส่ชุดเสร็จหรือยัง ใส่ชุดเสร็จหรือยัง ใส่เร็วมาสวัสดีหน่อยเร็ว
มาเอาชุดมาเนี่ย
ใส่เร็วๆมาสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว ใส่
ได้
อันนี้นะ
อืม
สุดไล่มาเฮาก่อน เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เสียงนักร้องนะครับเพิ่นกำลังร้องเพลงอยู่นะครับ กำลังร้องเพลงอยู่คนเดียว เร็ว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  ว้าใส่สุดเป็น ใส่สุดเป็นเนื้อห้อนแท้
เอายังสาว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เร็ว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  จุดจีจุดจีอยู่ เนาะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเบิ่งช่องบ่เปรมก็ เบิ่งโฆษณาให้น้ำแน่
ลุกขึ้นก่อน
เบิ่งโฆษณาให้บ่เปรมน้ำแน่นะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง บ่เปรมเนาะครับผม เสร็จหรือยัง มาสวัสดีครับหน่อย มาสวัสดีครับหน่อย มาวีนี่มา วีผมหน่อย วีผมหน่อยอะ วีผมหน่อยอะ โอ้ย
มันหนาว
ใส่ชุดไหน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 มาดูหน่อย มา
ไม่ต้องตาม
วีบลงวีให้ถือผมในที่ละ มาแล้ว พระเอกมาแล้ว
กับเสื้อผ้าดีๆหน่อย
สวัสดีครับหน่อย เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี อ่า เยอะ พูดกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ อ่ะ รักกันก่อน รักกันก่อน รักกันหน่อยเร็ว รักกันหน่อย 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 อ่ะ พอ อ่ะ ปิดคลิปนะ ปิดคลิปนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องบ่าวเปรม กดซับสไครบ์ เบิ่ง เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อุ๊ย กดซับสไครบ์ช่องบ่าวเปรมนครพนมนำเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ